พี่น้อง กุ้งพันกับเส้น ขนมจีน ว้าว ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุก กุ้งสุก แซ่บแน่นอนพี่น้อง ว้าว มาแซ่บๆ นำกันครับ มาเด้อครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปอีก เผ็ดๆ ส่วงๆ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า แซ่บๆ กับปังปอนด์โลด กุ้งสุก โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ โอ้ย สุดยอด ขนมจีนซาว ผักขา ชะอมกรอบๆ เข้ากันเนี่ย พัน หั่นกุ้ง ผักกันจองลวก กุ้งสุก บางคนว่ากินเป็นแต่ก๋วยเตี๋ยวบ่นะ แนวอื่นก็กินเป็นพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บเนาะ แซ่บ ใส่ผักดองพร้อม เผ็ดแสบปาก พริกป่นเผ็ดแฮง แซ่บ สุดยอด ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุก แซ่บครับพี่น้อง ถาดใหญ่ อุ้ย โดนๆ กินเทื่อพี่น้องครับผม เมนูอีสาน อีสานข้าวปุ้นซาว เป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ซื้อน้ำปลาร้ามา ซื้อเครื่องเพิ่นมานะครับผม อยู่ในหมู่บ้าน แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ในฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์แหน่เด้อครับพี่น้องครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับผมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ